กักตัววันที่2เดินทางมาถึงวันที่3มาเก็บขี้ยางครับ อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ เก็บขี้ยางซอยพ่อเฒ่าครับ เรา เป็นผู้กรีดไว้ จังครับ ยายมันทับ โอ้โหเฮ็ดจังไหนก็เลี้ยงกันออกไป ให้นอนลง ครับ โอ้โอ้โอ้ครับ ได้เดี๋ยวเก็บยางนะครับ โอ้ยวันที่3ครับ กลับจากหนองคายนับวันกลับด้วยนะ ก็ วันนี้มาช่วยพ่อตาเก็บขี้ยางอยู่คนละโซน นะครับเดินท้ายเพื่อน เนาะ นี่ก็ กินข้าวครับ ผู้อื่นกินทั้งในผมกินนอกบ้านผู้เดียว2 วันที่ผ่านมา นอนอยู่ใน กระท่อมไม้ไผ่ โอเคเลย โอเคเลยนะครับก็ ดีเลย ก็ได้รู้ว่า ถ้าเรา สร้างดีๆไม้ไผ่ก็รับน้ำหนักได้ดีเยี่ยมเลยนะ ตอนแรกเนี่ย กะว่าจะใส่คานกลาง นะครับที่เมตรคูณเมตร เดี๋ยว วันไหนไม่มีอะไรว่างๆเดี๋ยวผมจะ พูดถึงบ้านไม้ไผ่ ที่ผมสร้างกระท่อมไม้ไผ่เนาะ ว่ามันมีข้อดีข้อเสียไง แล้วก็ เหนียว ออกไปไกลเลย แล้วก็ ปัญหา ในการก่อสร้างมีอะไร ขนาดที่ผมทำเพื่อรับน้ำหนักมันแค่ไหนเนาะ เดี๋ยวได้ว่างๆไว้ดูกันนะครับ วันนี้ ผมมาเก็บ ยางก้อนถ้วย ช่วยพ่อตาครับกับแฟนแล้วก็ เก่งนะครับผมน้องชายแฟน ก่อนมาไล่เรียงก่อน ก่อนมาไปแวะซื้อ กับข้าวนะครับ ร้านเจ๊ติ๋ว เนาะก็ไม่อยู่ใกล้ อยู่ห่างใส่หน้ากากตลอดเวลาครับแล้วก็ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ ก่อนเข้าไปนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อวานเนี่ยวุ่นหน่อยเพราะว่าผมทำชานเพิ่ม ต่อมาจากตัว กระต๊อบนะครับเพื่อใช้เป็นที่ล้างจานแล้วก็ อาบน้ำด้วยในส่วนอาบน้ำด้วย คราวนี้เนี่ย ผมไปซื้อโถส้วม ช่วงประมาณ บ่ายโมงบ่ายสองนี่แหละครับ ไปซื้อโถส้วมกับถังพลาสติก เนาะโดยไปซื้อโถส้วมเนี่ยที่ร้าน โอเว่นโฮม โคกงามครับ ก็สั่งอย่างเดียวชี้อย่างเดียวอยู่ห่างใส่แมสตลอดเวลา ล้างเจลแอลกอฮอล์นะครับ จากนั้นเนี่ย ก็ ไปต่อที่ร้าน แม่ปิ่น แยกโคกงามนะครับ ซื้อถังใส่น้ำนะครับก็ใส่แมสตลอดเวลาเช่นกัน ล้างแอลกอฮอล์ด้วย แล้วผมก็ขับออกจากร้านแม่ปิ่นเนี่ยอยู่ใกล้เสร็จมากที่สุดเห็นจะเป็นน้องเก๋เจ้าของร้าน เพราะว่า ได้มาหิ้วอีถังดำช่วยนะครับแต่ผมใส่แมสตลอดเวลานะ ก็เดิน น้อง หิ้วเดินกันไปอยู่ประมาณ 4-5 เมตรนี่แหละ ขึ้นหลังรถขึ้นท้ายรถ จากนั้นก็ไปซื้อของในเซเว่นโคกงามนะครับตรงนี้ได้สแกนไทม์ไลน์ใน ไทยชนะ เนาะ แล้วก็เดินทางกับกระต๊อบเลยครับ เราก็ ช่วยกันทำกับแฟนแต่ว่าอยู่ในระยะห่างที่ห่างแล้วก็ใส่แมสตลอดเวลา นะครับ จบวันเมื่อวานตอนแรกผมว่าผมทำคลิป จบวันก็ สรุปแล้วเหนื่อย <laughs> ก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะครับผม วันนี้วันที่17วันที่17ก็ ไทม์ไลน์ว่าตื่นเช้ามา ทำธุระส่วนตัวรดน้ำต้นไม้แล้วก็ ขี่รถไปรดน้ำต้นไม้ที่ ที่บ้านนะครับบ้านในโรงเรือน ก็ให้พ่อตาม กับ แฟน แล้วก็น้องชาย น้าน่ะน้องชายแฟนออกมาก่อนนะครับผมก็ขี่รถคนละคันนะขึ้นมาเก็บขี้ยาง ช่วยกันจนถึงเวลา 13 นาฬิกานี่แหละ ผมทำคลิปนี้ก็ 13 นาฬิกาแล้วนะครับไม่ อ๋อ ก็ไปจอดร้านเจ๊ติ๋วอย่างว่าแล้วก็ขึ้นมาเลย วันนี้เจ๊ติ๋วก็มาซื้อกาแฟ ซื้อเขียดทอดน้ำ1 ขวดกาแฟ2 ป๋อง แล้วก็ปลาท่องโก5 ตัว หมดแล้ว นะครับ ตอนนี้ก็ พักครึ่งวันเนาะก็มีคลิปนี้ออกมา ก็ถ้ามีโอกาสผมก็จะถ่ายคลิปอีกครึ่งวันนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่ากลับลงไปจะได้ทำอะไรบ้างเนาะ สิ่งที่ต้องทำ กับกระต๊อบตอนนี้ก็คือมี ทำประตูกระต๊อบ1ทำภาคฝั่งของ ทางที่เป็นห้องน้ำครับ ตอนแรกคิดว่าจะทำห้องน้ำ ตอนแรก ว่าจะทำห้องน้ำให้เป็นห้องน้ำถาวร แต่พอดีว่า โอ้เหมียวขาขาด พอดีว่าผมว่า งบมันน่าจะยังไม่พอนะครับส่วนห้องน้ำถาวรเนี่ยก็คง ไปทำอีกทีเอาตอนที่ จะทำอีก2 หลังแล้วก็บ้านดินแล้วกันนะครับก็ตอนนี้ก็ ทำเป็นห้องน้ำชั่วคราวไปก่อนตัดสินใจเมื่อคืนนะ ได้ยินเสียงไหมเนี่ยเสียงค่อนข้างเบานะครับแค่นั้นนะครับแล้วก็ ลองหัดตั้งห้องน้ำดู จริงก็เคยทำนะ แต่สมัยเรียน ลืมไปหมดแล้ว ทิ้งไปนานอ๋อ ถ้า พี่ที่สรรพากร ผมทำที่พักให้ดีกว่านี้นิดนึง แล้วผมกลางคืนเนี่ยผมรู้สึกว่าวันนี้ผมต้องมาซื้อปลั๊กลอยมาอยู่ตัวหนึ่งครับ เพราะว่า ปลั๊กที่มีอ่ะ มันไม่ถึง เดี๋ยวไปหาปลั๊กลอยแล้วก็ น่าจะ เอามาต่อพ่วงแล้วผมจะได้เข้าอินเทอร์เน็ต ไปโหลดเอกสารเพื่อส่งไปสรรพากรหนองคาย นะครับผมเอา ถ้าวันนี้ก็มากินข้าวกันครับมีลวกผัก นะครับ เขียดทอด น้ำพริก ซัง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 นี่ ได้ลองชิมตอนที่ ได้ถุงพระราชทาน ถุงยังชีพพระราชทานติดใจนะครับ อร่อยดีแล้วก็ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนี่กินทั้งวันไม่หมดเนี่ย เดี๋ยวจะหาไม่แน่อาจจะ สาร หวด นั้นไว้อุ่นข้าวเหนียวนะครับเสียดาย ก็มี ปลาดุกย่าง ปลาดุกย่าง ปลาช่อนทะเล มากินข้าวกัน ผมไม่กินแปลกๆไง ผมจะกินข้าวทีหลัง ผักจริงๆต้องกินผักสดก่อน ไว้ตามดู คลิปวันนี้ว่าผมทำอะไรต่อครับ บางครั้งในช่วงทำอาจจะไม่ได้ถ่าย แต่จะถ่ายตอนที่ กิจกรรมนั้นเสร็จสิ้นแล้วว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมเนาะ โอเคครับเอาเจอกันเลยครับมานอนสรุป วันกักตัววันที่ 2แต่ว่าเป็นนับจากวันมาก็วันที่3หลังจากที่มาจากหนองคายนะครับ ก็ มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างวันนี้ก็คือ วันที่16เนาะพรุ่งนี้17 17เนี่ยเขาบอกว่า ระลอกความหนาวเย็นจะมานะวันนี้ก็ได้เอา ผ้า อะไรพลาสติกอะพลาสติก เนาะ คลุมทั้งกระต๊อบเลยนะครับกันลมก็ทำให้ ความหนาวเย็นที่จะถูกลมพัดผ่านเข้ามา ดีขึ้นนะครับแล้วก็ วันนี้ก็ได้ไปช่วยพ่อตา เก็บยางพารานะครับไปขาย มีอะไรอีกมี พาแฟนไปเซเว่นไปเซเว่นด้วยนะครับก็ ตรวจวัดอุณหภูมิอะไรเรียบร้อย แล้วก็ไปภูเรือ ซื้ออุปกรณ์สายไฟนะครับ สายไฟแล้วก็ซื้อไฟ เป็นไฟ12โวลต์นะครับมาต่อใช้ข้างในนะครับแล้วก็ มีแบตเตอรี่ ขนาด9แอมป์1ตัวนะครับ เอามาช่วยอีตัวชุดนอนนาที่สั่งมา ก็แบตที่ให้มาเป็น แบตแค่5แอมป์นะครับ พอใช้กับหลอด10 วัตต์นะครับได้ไม่ถึงคืนได้ ถ้าผมจำไม่ผิดได้ประมาณตั้งแต่ หัวค่ำ6 โมงถึงประมาณสัก4 ทุ่มนะครับก็หมดนะ ผมไม่ได้คำนวณกำลังไฟด้วยนะครับผม ก็เลยไปหาไอตัว แบตมาอีกตัวหนึ่งเป็น9แอมป์ กับ5แอมป์ก็ได้อยู่ที่14แอมป์เนาะ ก็น่าจะได้มาสัก เที่ยงคืนนะครับผมจะมาใช้กับไอตัว ไฟ9วัตต์นะเป็นหลอดลีดทั้งหมดเลยนะครับ ก็ จุดที่ไปก็มีจุดภูเรือการไฟฟ้ามี เจ๊ไข่นะครับเป็นที่ร้านพี่เจ๊ไข่แล้วก็ กลับมานะครับก็มา คลุมนะครับคลุม กระต๊อบ เนาะ แล้วก็พอกลับมาก็ได้ชุดไฟมานะครับจากเพื่อนเนาะร้าน ชนพิวัตรไลติ้งนะครับ หาชื่อได้ที่ Lazada CHONPIWAT ถูกว่าไม่รู้ มันเป็นภาษาอังกฤษอะชนพิวัตรไลติ้งเนาะก็จะมีชุดสปอตไลท์ที่เป็น เขาเรียกอะไร พร้อมแผงโซลาร์เซลล์มา2ตัวนะครับแล้วก็ มี โคมไฟที่ชาร์จไฟบ้านชาร์จไฟบ้าน แล้วก็มาแขวนได้นะครับผม ไอตัวชุดแขวนนั้น ไฟแขวนนั้นจะไม่มี ชาร์จแบบโซล่านะ เป็นเอาไปเสียบชาร์จที่บ้านแล้วก็มาแขวนได้นะครับ แล้วก็มีตัวนั้นชุดนั้น2ตัวเนาะผม2ตัวแล้วก็ มี หลอด12โวลต์9วัตต์1หลอดนะครับใช้กับ12โวลต์ แล้วก็ มีไอตัวนี้ ชอบ ไอตัวนี้ ไม่แน่ใจราคาเท่าไหร่เนี่ยชอบมากเลยครับชนพิวัตรไลติ้ง อ่ะสอบถามกันไปนะครับหมุนก็ได้นะ นี่ ดูหน่อยหมุน เนี่ย หาซื้อที่ Lazada ไอตัวนี้ก็ชาร์จนะครับแต่ตัวเนี้ยพิเศษหน่อยชาร์จไฟบ้านไฟรถได้ด้วย ที่จุดบุหรี่ ชาร์จมันได้ด้วยนะครับ เหมาะกับพวกที่จะไปแคมปิ้งนะ แคมปิ้งหรือไปนอนเต็นท์ ขึ้นภูกระดึงอะไรเงี้ยนะ ผมว่าโอเคเลยนี่ นะครับ ก็ ชาร์จไฟบ้านได้ แล้วก็ชาร์จ กับแบตรถยนต์ได้ชาร์จ12โวลต์ได้ มันมีที่จุดบุหรี่ให้ชาร์จได้ ตอนนี้ก็ 3 ทุ่มกว่าจะ4 ทุ่มแล้วครับ ก็ จบวันที่16นะครับกักตัวที่นี่วันที่2นับวันเดินทางด้วยก็เป็นวันที่3แต่ผมนับเอาแต่วันที่มาถึงที่นี่แล้วกันนะครับ ก็คงมีแค่นี้ยังไม่มีอัปเดตอะไรใหม่เลย ก็ พรุ่งนี้คร่าวๆอยากจะได้ แคร่ เอาไว้นั่งทานกับทานข้าวนะครับ แต่ว่า ปัญหาคือไม้ไผ่หมด เนาะ ไม้ไผ่หมด เดี๋ยวดูว่าจะ ไปเอาข้างหลังได้ไหมนะครับ มาทำเป็นเสาแคร่แล้วก็ อีกจุดหนึ่งก็คืออยากจะมี จุดที่ผิงไฟอ่ะ ผิงไฟตอนเช้าแล้วก็ มีโต๊ะ มีเก้าอี้ไว้นั่ง แถวรอบกองไฟนะครับ ก็มี2อันเท่านั้น อันพรุ่งนี้ก็คืออยากได้แคร่ไกนั่นแหละ แล้วก็อยากได้ระเบียงด้านนี้ อยากจะได้มีเสามา ทำตรง พื้นที่ผมจะวางห้องน้ำเนี่ยมันเสร็จนะครับ พอได้พื้นในห้องตรงนี้ปุ๊บเนี่ยก็จะไปขุด หลุมห้องน้ำ แล้วก็ ผมซื้อชักโครกมาแล้วนะครับ จากโอเว่นโฮมเมื่อวานนี้เนาะ ก็ จะได้ติดตั้งห้องน้ำไว้ใช้นะครับผม มีอะไรอีกไหมมีราวตากผ้ายังไม่มี ข้างในนี้อยากทำชั้น เก็บของด้านบนนะครับเผื่อ จะเอา สิ่งของอะไร ไปไว้ข้างบนได้นะแล้วก็ โครงหลังคา ต้องมาตัดไม้มาทำโครงหลังคาอยากทำหลังคาใหม่ให้มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้มันมั่นคงอันนี้ไม่ใช่ใช้ผ้าใบนะครับ อันนี้ที่แปลนไว้แล้วก็ สิ่งเร่งด่วนที่ต้องทำคือการปลูกผักนะผมจะต้องปลูกผัก มีเคลมีผักที่ต้องปลูก เพราะว่าไอ้ที่ปลูกมาเนี่ยมันกำลังจะออกดอกนะครับ คือมันกำลังจะหมด อายุของมัน เนาะข้าวโพดก็ออกดอกแล้วนะครับ แล้วก็เคลียร์พื้นที่ออก ข้างๆให้ออกให้หมดตอนนี้ก็ยังวุ่นอยู่กับการ นี่แหละ เรียกอะไร เสร็จที่อยู่นี่แหละ2 วันแหละยังไม่ถึงไหนเลยดีที่มีที่ซุกหัวนอนนะครับ ก็มีไฟฟ้าใช้แล้ว ก็ดีเนาะ แล้วก็อยากจะได้อีก 2-3 หลังก็ค่อยว่ากัน นะครับอยากจะทำโรงเรือนปลูกผักด้วย เพราะว่ามันต้องทำควบคู่กันไปอีก2หลังก็ คงจะช้าลงหน่อยเนาะ สำหรับวันนี้ วันที่17หรือ16เนี่ย15 17เนี่ย วันนี้วันที่17เนี่ยวันที่17เนี่ย สิ่งที่ ใช่ไหม17หรือ16เนี่ย ผมมั่นใจ ไม่มั่นใจ น่าจะ17อ่ะ ก็คงมีกิจกรรมเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็ อ๋อพรุ่งนี้สิ่งเร่งด่วนคือทำประตู กระต๊อบให้มันมั่นคงกว่านี้ เดี๋ยวก็ยังไงก็รอติดตามดูว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงบ้างกับการ มานอนสวนเนาะกักตัวนะครับผมพยายามอยู่ห่าง ทุกคนแม้แต่แฟนก็พยายามอยู่ห่างๆเขานะครับ คือเราไม่รู้ว่าเราได้รับเชื้อมาไหม เราก็ ต้องช่วยกันเนาะอย่าประมาท บางทีอย่างพี่เขาบอกโอ้ยหนองคายพื้นที่สีเขียวนี่ มีคนติดน้อยมันก็จริงแต่ว่า คนที่ติดเนี่ยเขาผมกับเขาอะอาจจะ ใช้พื้นที่ร่วมกัน มันเป็นช่วงที่ผมไปอยู่โรงพยาบาล เขาก็ไปเฝ้าแม่เหมือนกันอะไรเงี้ย ก็ใช้พื้นที่แถบนั้นคล้ายๆกัน ร่วมกันนั่นแหละก็ระมัดระวังนะครับผม ยังไงก็ ง่วงเต็มที่แล้วครับเราเจอกันพรุ่งนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็คงไว้แค่นี้สวัสดีครับเจอกันครับ